คุณ ลอรี่เอะต้องการอะไรครับ
วันนี้มานี่ขอตบหมอปลวกแค่นั้นแหละ
จะรุนแรงไหมในรายการของเราฮะคุณตบมาเขาตบไปคนละ3 ทีพอหายแค้นกันเลยโอเคไหมครับ
ได้
ได้ครับขอเชิญครับขอเชิญท่านลอรี่เอะครับมาด้านนี้ครับเราเป็นคนไทยให้เกียรติเขาตีเขาก่อน
อ๋อ
เชิญนะครับเชิญ
เนี่ยการตีเนี่ยเราตีแบบมิตรภาพ
เนี่ย ไม่โกรธกันนะครับคือเป็นมิตรภาพกัน
ไม่โกรธไม่โกรธ
ครับผมเชิญครับ
ตีแบบมิตรภาพ
นี่
ให้
ให้
ครับผม
มุสบายของเนี่ย
ไอ้เหี้ยเขมร
พูด เลยครับไม่ต้องพูดครับ
ภาษาญี่ปุ่น
ตามคุณครับ เชิญนั่งครับอันนี้คนละครั้งคนละทีมันได้เกิดอะไรขึ้นเลยฮะสูงไปเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่เลย
เรา
เฮ้ยภาษากู
คนไทยเราคนไทยฮะมัน
บุตร
สูงไปฮะ
ฮะ
อ๋อ
เพชรบุรีเพชรบุรี
ส่งไป
มันสูงไปเดี๋ยวดูเขาตี
เขาไม่เป็นเขาไม่เป็นเดี๋ยวต้องบอกเขา
ครับดูเขา
เนี่ยการตียกมือนิดเดียวเนี่ย
นี่แค่นี้ครับเป็นการทักทายกัน
มันก็ดัง มันก็ดังเป๊ะ
อ๋อ
ครับผม อ่ะเตะตาคุณแล้วครับตาคุณต่ำๆ
เจอผีเหรอ
ผีไม่มีตัวนี้ไม่มีผี
ไม่มีผีแล้ว
ไม่มีฮะ
อ๋อเบาๆยก
ครับเบาๆยก
แค่นี้
ต่ำๆ
ต่ำๆเงี้ย แค่นี้
ประมาณนี้
ได้นะประมาณนี้นะ
ใช่
อ๋อ
เอาเดี๋ยวเมื่อกี้ตียัง
ตีแล้ว
ยังอันนี้เมื่อกี้ซ้อม
โอ้ยเฮียซ้อมมันหัวกู
เขาซ้อมดูว่ามันจะต่ำพอดีหรือเปล่า
ซ้อมเหมือนจริงไง นี่แหละเขาเรียกซ้อมเหมือนจริง
ต่ำ
ต่ำๆนะขนาดนี้ได้ไหม
โอ้เดี๋ยวส่งไป โอ้โห
นี่แหละถือว่าระดับต่ำๆ
ยกไม่สูงแต่แค่นี้
แต่มันน้ำหนักมันยังกดอยู่เลย
เขาไม่ค่อยเป็น เขาก็ไม่เคยเราอยู่เคยอยู่วงการตลกไงเขาก็เลยเห็นว่าเขาตบกันยังไง
อ๋อ ครับ ครับก็ถือว่าเวลาอันควรของ
เดี๋ยว ยังไม่จบ
เวลามาหมดแล้วเวลาเราไม่มีน้อย
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว มา เดี๋ยวก็ให้ดูเนี่ยยกมือเนี่ย
แบบไหน
ครับ
ยกมือไม่ต้องสูงเข้าใจป่ะแต่ยกมือเตี้ยๆอย่างเงี้ยเนี่ย เข้าใจไหม
ไหนนะอีกทีมันไม่ถนัด
นั่นแหละแล้วก็ไม่ดูเดี๋ยวเวลาก็หมดหรอก
เตี้ย ขอโทษ ไม่เหลืออีกหน่อยฮะเหลืออีกหน่อยเวลาเหลืออีกหน่อยฮะ
เฮ้ยไอ้เดี๋ยวขนาดผิวดำๆมึงยังแดงเลย
ก็มึงก็เบาๆดิ
ถือว่าคุณนี่นะเดี๋ยว
สวัสดีครับเดี๋ยวโอกาส อะไร
ถือว่าคุณน่ะตบไม่เป็นอาจจะเสียสมองได้ดูตัวอย่างไหมฮะคุณโสเภณีครับขอเชิญครับเชิญครับ ลองดูฮะเลยฮะ หนึ่งสองสาม อย่างเงี้ย
โอ้ไอเนี้ยไม่ค่อยดังแต่เจ็บ
ปึ๊กมา
เจ็บ แน่
นี่คุณแอบกินเหล้ามาไหมเนี่ยคุณเนี่ย
รู้ได้ไง
หัวแดงเนี่ยหัวแดงเนี่ย คุณกินเหล้ามาเหรอผมเห็นคุณกินเหล้านะเมื่อกี้เนี่ย
โดนมันตบ
โอ้นี่มันก็แอบแดกเหล้าเหมือนกันเลย
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวที่ช่อง Rightcomedy ของเราเท่านั้น กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ